เอาละค่ะไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกในวันนี้นะคะเรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะวันนี้มีข้อมูลสำคัญจากทางตำรวจค่ะเพราะว่าตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายคือนายเสรีแวมามุนะคะนายเสรีเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีวางระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนและยังไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะวันนี้พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนคดีก่อเหตุระเบิดและวางเพลิงในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้พร้อมกับพลตรีวิจารณ์จดแตงหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของคสช.เดินทางไปที่ศาลมณฑลทหารบกที่สิบห้าจังหวัดเพชรบุรีเพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในคดีวางระเบิดในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะคะในข้อหามีวัตถุระเบิดที่ใช้ในการสงครามซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถอนุญาตให้ครอบครองได้และข้อหาพยายามวางเพลิงค่ะผู้ต้องหาที่ถูกยื่นออกหมายจับก็คือนายเสรีแวมามุอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเบื้องต้นศาลอนุมัติหมายจับตามที่ตำรวจร้องขอแล้วค่ะ
ค่ะส่วนประวัติของนายเสรีแวมามูนะคะที่พบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหลายครั้งเดี๋ยวช่วงหน้าคุณนลินจะกลับมาเจาะลึกกันค่ะขณะที่ความคืบหน้าเหตุระเบิดมอเตอร์ไซค์บอมนะคะที่หน้าโรงเรียนบ้านตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่หกกันยายนนะคะนอกจากจะทำให้นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งเสียชีวิตยังทำให้มีเด็กกำพร้าเพิ่มขึ้นอีกสองคนจากสองครอบครัวที่สูญเสียในครั้งนี้ค่ะเด็กกำพร้าที่เป็นข่าวไปแล้วก็คือเด็กชายพงพัฒน์หรือว่าฮาซันวะบะลูกชายคนโตของนายมะเยงวะบะนะคะซึ่งก็เสียชีวิตจากเหตุระเบิดพร้อมลูกสาวคนเล็กคือเด็กหญิงมิตราวะบะแต่ว่าเรื่องน่าเศร้าไม่ได้จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ายังมีเด็กอีกคนหนึ่งต้องเป็นกำพร้าหลังจากนายตันมีซีมะดาโอะวัย ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นพ่อค้าขายขนมโตเกียวจอดรถขายบริเวณหน้าโรงเรียนก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกคนหนึ่งนะคะทำให้ลูกชายของเขาอายุเพียงแค่แปดเดือนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า คุณแม่ของตันมีซีนะคะนางรูซีนีอับดุลลาแมกล่าวทั้งน้ำตากับทีมข่าวค่ะว่าตันมีซีเป็นคนดีขยันทำมาหากินกำลังมีลูกชายน่ารักวัยเพียงแค่แปดเดือนแต่ว่าตอนนี้ต้องมากำพร้าพ่อรู้สึกเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกชายและหลานวัยแค่แปดเดือนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้านะคะล่าความจริงเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะเปิดเผยตัวเลขสถิติเด็กกำพร้าจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ตัวเลขพุ่งขึ้นไปสูงมากกว่า เจ็ดพัน คนทีเดียวนะคะ
ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่พื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะที่โรงเรียนบ้านตาบาจังหวัดนราธิวาสก็มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุระเบิดวันนี้นักเรียนมาเรียนน้อยมากคุณสุภวรรณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแทบจะไม่มาเรียนเลยเพราะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ใกล้จะถึงวันฮารีรายอด้วยค่ะส่วนการรักษาความปลอดภัยตอนนี้ก็เข้มงวดมากขึ้นค่ะในพื้นที่
ค่ะ